<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะอ่ะวันนี้นะคะบิวตี้จะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mazda สองนะคะ สีฟ้าจ้าโห สวยใส สีแบบสีแบบโดดเด่นเลยนะคะ สีแบบโฉบเฉี่ยวน่าดู เนาะ นะคะอ่ะมาดูข้างหน้ารถกันบ้างนะคะ นี่ ช่วงกระจังหน้านะคะ ลูกเล่นอย่างเด่นของเขาเลยก็คือนี่ นะคะ ตาสัญลักษณ์ของเขาเนาะพอมาปุ๊บก็จะเป็นแบบว่า เป็นเหมือนรูปยิ้มอะรูปยิ้มป่ะ
อืมใช่
อ่ารูปยิ้มนะคะ เป็นแบบว่ารังผึ้งเนาะเออแล้วก็มาถึงมันก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟก็ ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะไฟข้างบนเขาก็ใสๆเลยเนาะแบบว่าเจ๋งๆอะ อ่ามาถึงด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แม็กเดิมๆนะคะ แม็กเดิมๆจากจากศูนย์จาก ศูนย์เขาเลยอะเนาะนี่แล้วก็จะมาเจอ ไฟเลี้ยวเนาะนี่มองข้างข้างๆนะคะ มือจับจะเป็นแบบโพเมียมนะคะ แล้วก็จะมีกันสาดรอบคันเนาะ อ่ากันสาดรอบคันนะคะ นี่มาถึงตรงนี้ กระจกนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆจากศูนย์เขาเลยเนาะ อ่ารับรับรองได้ว่าไม่มีการชนจะกระจกแตกแน่นอนนะคะ อ่าอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันจนมาถึงข้างหลังนะคะนี่แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังนะคะนี่ เนาะข้างหลังก็สวยดีนะสเกิร์ตข้างหลังสวยนะแบบออกแนวแบบสปอร์ตนิดนึงเนาะ ใช่แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ใช่ปะ คืออันนี้ก็คือที่เปิด กด ปลดล็อกก่อนนะ นะมีเสียงด้วยกดนี่เห็นไหม อ่าแค่กดก็เปิดแล้วโอ้โห โอ้ my god กว้างมากเลยค่ะเห็นไหม กว้างมากสำหรับแบบ สำหรับสาวๆท่านใดนะคะที่จะแบบหารถสำหรับไปขายของอะไรอย่างนี้นะก็ได้เลยนะเจ้าคันนี้ได้เลยอ่ะกว้างมากเนาะ ไหนมาดูแม่รงแม่แรงซิว่าเป็นไงกันบ้างอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า เดี๋ยวกันนะเปิดไม่ออกเออ เก็บ ว้าวแม็กเดิมนะคะใหม่ๆกันไปเลยโอ้ อะไหล่ครบคันนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันบ้างเปิดเข้ามานะคะก็มาพบกับความ ร้อนแดดนิดหน่อยนะคะ อ่ะ นะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะก็ถือว่าแบบว่าออปชั่นเขาก็เริ่มมาแล้วเริ่มมาเต็มแล้วแบบ นี่เกียร์อยู่ตรงนี้นะเนาะเกียร์อยู่ตรงนี้แอร์ manual นะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องเล่นเนาะ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้ ซี ดี เอฟ เอ็ม อะไรอย่างนี้ค่ะได้หมดเนาะ นี่มี ยู เอส บี ด้วยได้ ยู เอส บี ด้วยนะตรงเนี้ยเนาะ เออก็สวยอะแบบโล่งๆดีกว้างมากอะข้างในก็ถือว่ากว้างเนาะ เป็นกระจกมาค่ะเดี๋ยวขอถือกล้องแป๊บนึงกระจกนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้าหมดเลยเห็นไหม อืม หน้าจอเขาก็จะแบบเล็กๆตะมุตะมินิดนึง <laughs> ก็คือว่าน่ารักเนาะฟังก์ชันเขาน่ารักเนาะ พวงมาลัยนะคะมีแอร์แบ็กเหมือนเดิมค่ะสองลูกคือหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งลูกตรงนี้เนาะอ๋ออ่ะ แล้วก็สำหรับเบาะนะคะสำหรับเบาะเบาะก็เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยเนาะ ถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะคะพี่โอเนาะเบาะหนังทั้งคันข้างหลังก็เป็นเบาะหนังนะคะ คือแบบเบาะหนังหมดเลย เนาะ ก็คือไม่ต้องกลัวเปอะกลัวเปื้อนเปื้อนก็เช็ดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยสวยถือว่าเด็ดอยู่นะคะอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บิวเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ดาวอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะส่งอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะอ่าเงินดาวนะคะบอกได้เลยว่าถ้าเครดิตดีฟรีดาวแน่นอนฟรีดาวแน่นอนนะคะถ้าใครเต็นท์สุวรรณโณนะคะตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่สาขาหน้าพระลานบ้านครัวนะคะเส้นนี้เลยเส้นหน้าพระลานบ้านครัวคือวิวต้องตะเบงเสียงนิดนึงเพราะว่าแข่งกับรถข้างนอก คือแบบว่ารถ วันหยุดเขาไปเที่ยวกันนะเนาะ เนาะอ่านี่นะคะเราให้ดูเราให้ดูหน้าเต็นท์นะคะนี่ป้ายใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะบริษัทสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีสำนักงานใหญ่นะคะ อ่าถ้าใครไม่สะดวกมานะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะจ๊ะนี่ โอ้เจ้าของสวยมาก <laughs> นะคะประมาณนี้เลย เข้ามาดูเอ้ยมาดูรถทดลองขับกันได้เลยนะคะเปิดทำการทุกวันเลยค่ะวันหยุดเป็นยังไงนี่ไม่เคยรู้ <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนาะเออเอางี้เอาก่อนจากกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆเด็ดๆเข้ามาเดี๋ยวบิวจะมาแนะนำ จะมา present มารีวิวรถให้ดูอีกเนาะ สำหรับวันนี้นะคะบิวตี้แล้วก็พี่โอนะคะต้องลาไปก่อนเนาะแล้วกลับมาพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ